Snipe อะแหละว่าง่ายๆตัวนี้ก็เป็นการ์ด snipe สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อย bot ผมขอเสนอ UgPhone ที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายดายและสะดวกมากขึ้น UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชัน Cloud Phone มือถือ ที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้อย่างง่ายดายได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือและปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้ว ปิดไฟด้วยเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่เสมอ รื่นไหลสบายกระเป๋าสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมเปลืองไฟ ไม่อยากเสียค่าเน็ต UgPhone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับ ราคาเริ่มต้นเพียงวันละสิบบาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำเลยนั่นก็คือ เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งจะแพงกว่าราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่ง เท่า แต่สเปคสูงกว่า สาม เท่า ใช้ได้ดีกว่า สบายกว่า ลื่นกว่า แน่นอน ใครสนใจที่อยากจะโหลด UgPhone สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยหรือกรอกโค้ด T T I C C C สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tticc Channel ตอนนี้อยู่เกม Ragnarok X Next Generation กับการรีวิวการ์ด collab ตัวใหม่ นะชื่อว่า Wataru Official เป็นที่เรียบร้อยมาวันที่ สามสิบเอ็ด มี preview การ์ดให้ดูเราจะไปวิเคราะห์เจาะลึกการ์ด collab Wataru กันสักนิดหนึ่งในตอนนี้ การ์ดเนี่ยก็มีทั้งหมด แปด ใบทอง ฟ้าก็มีทั้งหมด แปด ใบเช่นเดียวกัน ก็ stat ก็หลุดออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราจะไปดูและพร้อมกับเปรียบเทียบกับการ์ดดิจิมอนที่มาไปแล้วด้วย ที่ collab ที่ผ่านมา ซึ่ง stat เนี่ยเอาจริงๆคล้ายกันมากนะครับ อย่างเปรียบเทียบง่ายๆเลย Metal Garurumon นะครับ Medium สามสิบห้า P โบ ยี่สิบเอ็ด M โบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ของฝั่งทางด้าน Wataru เนี่ยก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ก็นี่ฮะ ดังหน้าจอเลย อันนี้ก็คือ สี่ ใบแรกการ์ดทองนะครับ ก็เปลี่ยนในตัวประดับเนี่ยจาก Medium เป็น Large นะครับ Medium สามสิบห้า มา Metal Garurumon เป็น Large สามสิบห้า เท่าเดิม สิ่งที่แตกต่างเพิ่มมาคือมี P โบ M โบที่เยอะขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก ยี่สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบสาม ก็ไม่ได้มีผลมากมาย แต่ก็ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าตัวราคาการ์ดของ Wataru เนี่ย คิดว่าราคาเริ่มต้นน่าจะเท่ากับตัวดิจิมอนเลย สามแสนหกหมื่น เพชรฟ้า เพราะว่า stat มันไม่ได้เวอร์ขึ้นมาเยอะเท่าไหร่นักนะครับ stat ค่อนข้างคล้ายกัน ประดับตัว collab Wataru นะ มีใบนี้ใบเดียวเลยคือตัวริวจินนะฮะ อ่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขนาดใหญ่ แล้วก็ตัวในส่วนของตัวอาวุธ ที่เป็นตีขนาดที่เป็น พี วี อี นะ ก็คือตีขนาดเล็ก สามสิบห้า คริ สี่สิบหก พี เพน ยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งก็คล้ายๆกับใบนี้ เปลี่ยนจากใหญ่เป็นเล็ก ก็คือจะมีครบละ การ์ดทอง นะฮะ ตัวกลางใหญ่ก็จะอยู่ในตัวดิจิมอน ส่วนตัวใหญ่เล็กก็จะอยู่ใน Wataru นะครับนี่ ซึ่งตัวดิจิมอนเนี่ยมันจะแยกย่อยเยอะ อ่า มันจะแบบมีทั้งใหญ่ทั้ง P pen ทั้งใหญ่ทั้ง M pen ใช่ไหม ทั้งนู่นทั้งนี่ทั้งนั่นแยกแบบคิใหญ่เนี่ย ของตัว Wataru เนี่ยสงสัยเกมคงเห็นแล้วมันเปลืองสล็อตการ์ดนะครับมันเลอะเทอะ มันก็เลยเอารวมมาเป็นตัวใบเดียวเลย เล็กเนี่ยมีทั้งคริทั้ง P pen ทั้ง M pen จบๆไปนะง่ายๆเออรวบรวบชุดไปเลยนะครับ ก็คือคริก็ใช้ได้เจาะเวทเจาะกายก็ใช้ได้หมดนะครับสำหรับตัวการ์ดริวจินนะ ในอาวุธ stat ที่เพิ่มเข้ามาก็เหมือนกันครับ เพิ่ม P pen M pen ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์จาก ยี่สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบสาม คริก็เพิ่มมา สี่เปอร์เซ็นต์จาก สี่สิบสอง เป็น สี่สิบหก ก็คล้ายกันอะนะครับสำหรับตัวการ์ด พี วี อี นะเหมือนเลย ทีนี้เราไปดูการ์ดในส่วนของตัวเซโนอ่ามารุนะครับไม่รู้อ่านผิดหรือเปล่า ก็จะเป็นคล้ายๆกันอีกอะมันจะคล้ายๆดิจิมอนหมดเลยนะครับ ก็คือเป็นสายคริไร้ธาตุศักดิ์สิทธิ์คริเจ็ดสิบหก พี เอ ที เค ยี่สิบหกไร้ธาตุสี่สิบ คล้ายกับใบไหน คล้ายๆกัน stat ไอตัวเอฟเฟกนะ ก็เนี่ย สองพันหนึ่งร้อย นะครับ สองพันหนึ่งร้อย อ่า สิบสองคูณสาม สิบสองคูณสาม แต่สิ่งที่แตกต่างคือไปลดเอฟเฟกของผู้เล่นที่โดนอ่ะฝั่งตรงข้ามอ่ะอาจจะไม่เหมือนกัน อันนี้ พี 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 Damage Reaction สิบสอง ใช่ไหม แล้วก็เพิ่มตัวเองนู่นนี่นั่น อันนี้ก็ พี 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 โบ แล้วก็เพิ่ม cri dam ให้เรา แปดสิบ P โบ สามสิบ ก็คือ snipe แหละ ว่าง่าย ตัวนี้ก็เป็นการ์ด snipe และลด anti cri เป้าหมายด้วย ฉะนั้นเนี่ยก็ยังไงก็ติด cri แน่นอนนะครับ เป็นการ์ดของ snipe สาย เค วี เอ็ม เล่นได้ สาย พี วี พี ก็เล่นได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าตัวเอฟเฟกของมันเป็น พี วี พี นะครับ snipe แล้วถามว่าสาย cri มีอะไรอีก cri ไร้ธาตุก็มีแค่ snipe แหละ มันก็จะมี cri ศักดิ์สิทธิ์ cri ศักดิ์สิทธิ์ก็จะเป็นพารา ก็จะมีสองอาชีพนี้ที่ใช้นะครับนะสำหรับการ์ดเซตนี้นะ ฉะนั้นก็จะเหลือบานเบิร์กอยู่ในตลาดกลางเช่นเคยนะครับสำหรับตัวเซนโนมารุนะอ่าเอฟเฟกตัวแองเจลมอนก็ได้นะครับ คล้ายๆกันเลย แต่แองเจลมอนเนี่ยมันจะเป็นเซตของสาย P Pen นะสายเจาะ สายเจาะมันจะอยู่ในของแองเจลมอนรอบที่แล้ว ส่วนรอบนี้มันไปสายเวทกับสายครินะครับสำหรับการ์ดเซตนะ อันนี้ก็คือเซโนมารุจะเป็นสายคริไร้ธาตุเพิ่ม cri dam แปดสิบ นะครับ แล้วก็เพิ่ม P โบ สามสิบ ไปลด พี วี พี P Damage Reduction ของฝั่งตรงข้าม ส่วนอีกเซตหนึ่งอ่ะไปดูต่อ ก็เป็นคริอยู่นะริวมารุอ่านผิดขออภัยนะ คริเหมือนกัน เหมือนเดิม คริเหมือนเดิม เซตคริแต่เป็นธาตุไฟกับ Ghost ถามว่า Ghost คริก็คืออะไรอ่ะแน่นอนครับ Rogue คริไฟก็คืออะไรคริไฟก็เหนือไนท์คริ ใช่ไหม Knight คริเท่าที่นึกออกในตอนนี้แทบจะไม่เหลือแล้ว อันนี้เซตเนี้ยค่อนข้างโอเคเลย ถ้ามันมีผลกับบอสด้วยนะอันเนี้ยมันเป็นเซตที่ใช้ได้ทั้ง เค วี เอ็ม แล้วก็ พี วี อี ล่าบอส เพราะว่ามันไปลดต้านทานธาตุไฟกับต้านทานธาตุ Ghost เนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะมากนะครับ ซึ่งไอตัวลดต้านทานธาตุเนี่ย มันมีผลทั้งใน พี วี พี แล้วก็ พี วี อี ทั้งบอส ทั้งคนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยใบนี้เอามาล่าบอสก็ได้นะ ใครเล่นคริ Ghost คริไฟ มีอยู่ไหม ดีเลย ถ้าสลับกันใบนี้นะครับ ไปเอฟเฟกของใบนี้ไอริวโอมารุเนี่ย ไปอยู่ในเอฟเฟกของตัว เซนโนมารุเนี่ย โอ้โห เดือดเลยนะ เซนโนมารุเนี่ย สมมุติว่าเปลี่ยนจาก พี พี P Damage Reduction ลดลงเนี่ย ไปเป็นลดไร้ธาตุลงของฝั่งตรงข้ามเนี่ย โอ้โห สไนเนี่ย ระเบิดเลยนะ ลดต้านทานไร้ธาตุ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย บอกเลยว่าน้ำตกนะ โอเค แต่ไม่ใช่ แต่แค่นี้ก็เดือดแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น Rogue ธนู ฉะนั้นเนี่ย Rogue อาจจะมีบทบาทมากขึ้นเจอเซตการ์ดนี้เข้าไปนะ แรงแน่ๆ ถ้า Rogue ใส่ไอตัวเซนโนมารุ ทีนี้ไปดูเซตต่อไปก็จะเป็นเซตสายเวทละนะครับ อืม ก็จะเป็นบวกธาตุเนี่ย ตัวบวกธาตุเนี่ยไอ้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งไฟทั้งไร้ธาตุทั้งลมทั้งน้ำเนี่ย ของส่วนหัวเนี่ยก็คือจะเท่ากับตัวเซต ดิจิมอนเลยเซตที่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยมัน tier เดียวกันเลยกับดิจิมอน อืม เพิ่มมานิดหน่อย stat สองเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย ซึ่งไอตัวเซต Angel Woman เนี่ย เซตธาตุศักดิ์สิทธิ์กับธาตุ Ghost มันก็จะเป็นเซตของพระซะมากกว่าแมกนงแมกนัสอะไรเงี้ยเนาะ อ่ะ ทีนี้มันก็จะมาละของสายเวทอย่างแท้จริง แต่เวทไฟไม่มานะ เวทไฟต้องไปใช้ไอตัว บิโจนะ อืม มันก็จะเป็นเวทธาตุน้ำกับเวทธาตุลมก็คือซุปโนธาตุน้ำ นินจาธาตุลม แจ็คโคมารุนะ เออ อ่านผิดขออภัยเช่นเคย นะครับ ก็จะไปลดเกาะธาตุลมกับธาตุน้ำของฝั่งตรงข้าม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เดือดอีกแล้ว อันนี้ก็ เอาไว้ล่าบอส เอาไว้ พี วี พี ล่าบอสได้เหมือนกับเซตตัวริวโอมารุได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นลดต้านทานธาตุของศัตรูที่โดน เดือด เอฟเฟกต์เนี่ย เอาจริงๆมันเหมือนตัวดิจิมอนเลย ลองไปอ่านดูได้คล้ายๆกันนะครับ ทีนี้ไปดูการ์ดฟ้าหน่อย การ์ดฟ้านะครับ ก็มีใบที่น่าสนใจคือใบเดียวเลย ถ้าสายล่าบอสนะ คือชิบะ อ่า ราคุ นะครับผม ก็คือบวกขนาดใหญ่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไอขนาดใหญ่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะไปเท่ากับไอตัว Lost Dragon แล้วนะครับ เยอะกว่า Peony อีก เออ Lost Dragon ก็ตกกระป๋องเป็นที่เรียบร้อย ราคาก็เป็นล้านแหละตามสูตรนะครับ เริ่มต้นที่เหลือมันก็จะเป็นการ์ด พี วี พี ทั้งนั้นนะครับ ใครชอบ พี วี พี ก็ลองไปดูแล้วกันว่าตรงอันไหน อันไหนที่เอามาแทนอะไรได้ ก็ลองดู เพราะว่ามันเป็น พี วี พี แซมมาทุกใบ ยกเว้น ใบที่ชิบะมาราคุใบเดียวนะครับ ที่อยู่ในอาวุธด้วย ซึ่งถ้าดูในอาวุธตอนนี้ถ้าไม่ใช่การ์ดบอสก็มีอยู่แค่ใบเดียว และบวกน้อยกว่าด้วยคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือตัว Curse Gravekeeper คือไอใบเมื่อกี้ก็เท่ากับ Lost Dragon แหละ ตัวชิบะราคุ แทนตัวใครมี Curse Gravekeeper ใส่กี่ใบ ก็เอามาแทนได้ทุกใบเลยสำหรับคนที่เล่นการ์ดฟ้านะ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับตัวการ์ด collab ครบถ้วน แปด แปด นะครับ ก็คือทอง แปด ฟ้า แปด แล้วก็ตามวิเคราะห์เจาะลึกคร่าวๆประมาณนี้ ติดตามเพิ่มเติมก็ Tticc Channel Live Stream ทุกวันนะครับ ยกเว้นวันอาทิตย์ได้เลยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง tier เดียวกับตัวดิจิมอนเลย ตัวการ์ดราคาเท่ากันแน่นอนนะครับ สามแสนหก ทีเนี้ยก็จะต้องไปลุ้นอีกหน่อยก็คือตัวสัตว์เลี้ยงน่าจะเป็น เอส พี อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง status คาดว่าจะเป็น status พี วี พี ครับผม เตรียมตัวกำเงินให้แน่นๆแล้วกัน ว้าว คลิปจบแล้วแต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน ยังมีคลิปดีๆจากช่องเราอีกมากมาย กดทางด้านซ้ายมือได้เลยครับ